ปัญหาความเดือดร้อนของชาวอำเภอสามง่ามในเขตพื้นที่จังหวัดพิจิตรขณะนี้กำลังลุกลามเนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมในเขตพื้นที่ลุ่มน้ำยมซึ่งอยู่ทางด้านหลังของผมนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือชาวบ้าน เกรงว่าน้ำจะเข้าท่วมบริเวณหมู่บ้านและพื้นที่ทำการเกษตรจนถึงบริเวณที่อยู่อาศัยซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญชุมชนนี้มีประชากรจำนวนนับพันคนและด้านหลังก็เป็นวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพิจิตรชาวบ้านจึงรวมตัวกันมาช่วยกันกรอกถุงทรายเพื่อหวังว่าจะ บรรเทาความเดือดร้อนได้แต่ปัญหาที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือการขาดการเหลียวแลที่จะมอบวัสดุทรายหรือกระสอบทรายให้กับชาวบ้านชาวบ้านจึงพยายามช่วยเหลือตนเองกันอย่างสุดความสามารถ คุณลุงครับตอนนี้ปัญหาในหมู่บ้านของคุณคืออะไรครับเนี่ย
คือตอนนี้ที่เราต้องการมากที่สุดคือปัญหาเรื่องกระสอบทรายกับทรายที่จะป้องกันน้ำท่วม
อืม
เพราะตอนนี้ถ้าน้ำขึ้นระดับประมาณ สามสี่ เซนเนี่ยของเรายังสามารถป้องกันได้ ในระดับระดับน้ำขนาดนี้นะแต่คือปัญหาคือทรายกับกระสอบทรายไม่เพียงพอ
ครับ มีน้อยเหรอ
ครับ
ตอนนี้ใครเอามาให้แล้วบ้างฮะ
ก็มีทั้งเทศบาลอบต
อืม
แต่มันไม่พอครับ
อืม
เพราะตลอดแนวแม่น้ำประมาณ แปดถึงเก้าร้อย เมตรเนี่ยมันต้องใช้เยอะ
แม่น้ำที่อยู่ข้างๆนี่แม่น้ำอะไรครับ
แม่น้ำยมครับ
แล้วตอนนี้มันทำไมมันเริ่มขึ้นแล้วเหรอ
ก็ขึ้นก็ เริ่มขึ้นแล้วครับแต่เราสามารถป้องกันได้แต่ยังขาดทรายกับกระสอบทรายนะครับ
อืม อืม แล้วพื้นที่ไร่นาการเกษตรเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็เสียหายเกือบหมดเลยเหมือนกันครับ
หมดแล้ว
ก็ยังส่วนมากเสียหายครับ
อืม
แทบจะหมดเลยเหมือนกัน
ตอนนี้อยากจะฝากบอกอะไรถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็อยากให้ส่วนกลางเข้ามา เอ่อออกพื้นที่มาดูว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อน บางส่วนเนี่ยมันอยู่ไกลกับถนนหนทางอยากให้เข้ามา มาดู ครับ
คือส่วนใหญ่ราชการมาก็จะขับวนอยู่บนถนนไม่ได้ไม่ได้มาลึกๆ
ครับ ครับ